สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวันนี้ผมจะมา อัปเดตนะครับการทำเอ่อ บอนไซมะพร้าวของผมนะครับซึ่งวันนั้นผมก็ได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับกับการทำบอนไซมะพร้าวนะครับ ก็คือเริ่มทำนะครับหัดทำนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าที่ทำไว้วันนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ได้สองสามวันแล้ว แต่ว่า เมื่อวาน นะครับก็ได้ทำเพิ่มไปอีก ประมาณสิบอันนี่เลยครับผม ตัวนี้นะครับเป็น มะพร้าวที่ ผมคิดว่าจะทำเป็น บอนไซ มะพร้าวฟอร์มใหญ่นะครับเป็นฟอร์มใหญ่ตัวนี้พอดี ตัวนี้ผม ได้ ทำการ ปาดกิ่งไปแล้วนะครับทำการเลาะกิ่งไปแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมโอ้มีมดด้วยครับนี่ เลาะกิ่งไปแล้วตัวนี้จะทำเป็นฟอร์มสูงนะครับ เป็นฟอร์มสูง ส่วนตัวนี้นะครับ ทำเมื่อเช้านี้ครับ ทำเมื่อเช้านี้ สองตัวนี้ สองตัวนี้ทำเมื่อเช้านี้ครับ นี่ตัวนี้จะทำเป็นฟอร์มเตี้ยครับผม กรีดใบเรียบร้อยครับนี่เปิดเปิดปากใบเรียบร้อยแล้ว นี่ ครับว่าประมาณสักสองสามเดือนคงจะ ต้นโตขนาดนี้ได้อยู่มั้งครับ รากก็คงจะออกลาวยาวนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวที่สองครับนี่ มาคู่กันครับนี่มาคู่กัน ตัวนี้ มาคู่กันเหมือนกันครับนี่ ตัวนี้คือจะทำเป็น โชว์รากไม่ใช่สิ ทำเป็นโชว์กะลาครับทำโชว์กะลา จะไม่โชว์รากนะครับแต่ว่ารากให้ให้รากเขายาวก่อน แล้วก็ถึงจะเอาลงดินนะครับ ให้เขาแข็งแรงก่อน ทีนี้ก็ทำการ ขีดใบเรียบร้อยครับนี่ แต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็น ฟอร์มที่ฟอร์มกลางนะครับฟอร์มกลาง กลางกลางนะครับตัวนี้ จะว่าสูงก็ไม่ใช่จะว่าเตี้ยก็ไม่ใช่นะครับนี่ ก็คงจะประมาณปานกลางนะครับนี่ ทำการกรีดใบเรียบร้อยนะครับ ประมาณ สองสาม วันก็จะตัดตัวนี้ออกให้เขาแห้งก่อนนะครับเพื่อพยุง ตัวนี้นะครับไม่ให้หักเมื่อเช้าตัวนั้น หักไปแล้วครับนั่นหักไปแล้ว เหลือยอดเดียวกี่ดีเลยครับนั่น ตัวนี้มาคู่กันครับนี่สองตัวนี้มาคู่กัน สองตัวนี้มาคู่กันครับนี่ พร้อมกันตัวนี้มาคู่กัน ตัวนี้ นี่ครับกะลา ตัวนี้จะโชว์ โชว์กะลาแต่ตัวนี้ จะไม่โชว์กะลาครับจะเอาลงไปในดินเลยแต่ว่าตัวนี้จะโชว์ใบโชว์ใบมากกว่าครับ มาดูทางนี้ครับ นี่ทางนี้ ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถ้ารวมตัวนั้นก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสอง สิบสองต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ทำตัวนี้ทำพร้อมกันครับนี่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ครับทำ คลิปก่อนนะครับที่ลงคลิปไปคลิปก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับพี่น้อง ตัวนี้ใช้ผ้าชุบน้ำ ก็ไม่เคยทำนะครับเขาบอกว่าใช้ผ้าชุบน้ำ แล้วก็คลุมกะลาเพื่อไม่ให้กะลาแตกนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ไม่ได้เอาไปตากแดดนะครับเขาบอกว่าถ้าตากแดด จะทำให้กะลาแตก อันนี้ผม ทาสแลก ทาแลกเกอร์ไม่ใช่แลกเดียว ทาแลกเกอร์ลงไปเรียบร้อยนะครับแลกเกอร์สีแดงทาแค่รอบเดียวครับตัวนี้ ก็ลาก ก็ยังเหมือนเดิมครับมันไปไหน ยังเหมือนเดิมเลย ปลูกไว้ครับปลูกไว้เดี๋ยวกะลาแห้ง เดี๋ยวกะลาแตกครับ <coughs> ปุ๊บ เบาๆครับ ทำแรงไม่ได้ครับ ต้องปานีตนิดนึง ปึ๊บ นี่ ตัวนี้ก็โอ้ กะลา คงไม่แตกไม่แห้งหรอกมั้ง ตัวนี้ก็จะ ไว้หนวดนิดนึงครับนี่ไว้หนวด เพื่อที่จะให้หนวดตัวนี้ครับฝอยมะพร้าวตัวนี้ ดูดซับน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะ มาหล่อเลี้ยง ตรงที่จะ เกิดหน่อนี่ครับ ปุ๊บ แล้วก็คุมไว้เหมือนเดิมครับแต่ตัวนี้ผ้าเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวจะได้เอาไปชุบน้ำแล้วก็เอามาโปกใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ปุ๊บ ตัวนี้ยังไม่แห้งครับเนี่ย ปุ๊บ โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูก่อน ปุ๊บ ตัวนี้เริ่มมีหน่อออกมาเยอะเลยครับ เนี่ยรากก็มีแล้วเนี่ย ตัวนี้น่าน่าจะสวยนะ ตัวนี้น่าจะสวย ตัวนี้จะทำเป็น ฟอร์มกระดกครับเนี่ย กระดกกะลากะลากระดกนะครับเนี่ย สวยมากเลย ลูกเล็กๆกะลากำลังพอดีเลยครับ อู้ ปุ๊บนี่เลย เฮ้ยยังไงอะ ยังไงยังไง ผ้าแล้วก็เอาจุ่มลงไปในน้ำได้เลยนะครับ เพื่อเพื่อให้ผ้าเนี่ยดูดน้ำขึ้นมาครับ เขาจะไม่แห้งนะครับ รากเขาจะไม่แห้ง เราทำอย่างนี้เราก็คุมไว้ รากเขา รากเขาก็จะ ได้กินน้ำจากผ้าที่เราคุมไว้เนี่ยครับ ดูดน้ำขึ้นมาให้ ปุ๊บไม่ให้แห้งนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะ ได้เจาะรูนะ ไม่ได้เจาะรู โอ้โห แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำเริ่มจะแห้งแล้วครับตัวนี้ น้ำเริ่มจะ ต้องเติมน้ำครับ ตัวนี้ต้องเติมน้ำ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ผ้าก็เริ่มแห้งแล้วครับ ผ้าเริ่มแห้งแล้ว ตัวนี้ต้องเจาะรูนะครับ เพราะว่า หน่อเขาออกมายาวแล้วเนี่ย ต้องเจาะรูตรงนี้ครับ ให้หน่อเขา โป่งออกมาได้สะดวกนะครับ ก็คุมไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องออกมานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ นี่ ยังเหมือนเดิมเลยนี่ แต่คาดว่าคงไม่นาน คงไม่นานก็คงจะออกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงจะออกได้แล้วมั้งครับนี่ ก็คงจะมีหน่อออกมาแล้วนี่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตัวนี้ เราต้องคอยดูน้ำตลอดนะครับ เพราะว่า ผ้าที่เรา หย่อนลงไปนี่มันจะดูดน้ำขึ้นมา น้ำก็จะระเหยไปกับอากาศ เราก็ต้องคอยเติมน้ำตัวนี้ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ตอนที่ผม ปอกเปียกนะครับ รู้สึกว่า หน่อมันจะช้ำนิดนึงนะครับเนี่ย หน่อจะช้ำนิดนึง แต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ก็คงจะเกิดเหมือนเดิมแหละ นี่มันชุ่มชื้นอยู่นี่ โดนน้ำอยู่จุ่มลงไปเลยครับใส่เยอะไม่ได้ตัวนี้ นี่พอดีเลยครับน้ำระดับนี้ อย่าให้ท่วมหน่อครับเพราะจะเน่าได้นะครับ มาดูตัวนี้ครับ ตอนนี้เป็นการปลูกด้วยดินนะครับนี่ ตัวนี้ปลูกด้วยดิน นะครับ จะเป็นฟอร์มกระดกนะครับฟอร์มกระดก กะลากระดกครับนี่โอ้สวยมากเลยครับตัวนี้ สวยมากเลย ตัวนี้ก็เจาะรูด้วยนะครับให้ระบายน้ำเวลาที่ลดลดน้ำ ก็ปิดไว้เหมือนเดิม ก็ทำแบบง่ายๆครับ ทำแบบง่ายๆลงทุนน้อย ก็จะใช้ดินตัวนี้ครับดินแกบเผาธรรมดา ดินแกบเผาอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับนี่เหมือนกับนี้ ถ้าปลูกไม่มีอะไรผสมเลยครับ ทำแบบง่ายๆลงทุนน้อยครับ เป็นการทดลองครับเป็นการทดลองทำ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะสวยครับเนี่ย ตัวนี้จะทำเป็นฟอร์มสูงครับเป็นฟอร์มใหญ่ๆเลย นะครับ ตัวนี้เราต้องใช้เชือกนะครับเพราะไม่มีลวดนะครับ ใช้แบบประหยัด จับได้เชือกก็มามัดมัดมัดเลยครับป้องกันให้ไม่ให้ ก้านเขาหักนะครับเพราะก้านตอนนี้เขา ผม กรีดเข้าไปถึง ก้านที่มันอ่อนๆนะครับก็เลย กลัวว่ามันจะหักนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากทำนะครับก็ทดลองทำได้นะครับ จะไม่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง สวยมากเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ